สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในหัวข้อที่บอกว่าความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์นะคะ คนขยันไม่มีทางจนแน่นอนค่ะ แต่คนขยันก็ต้องขยันให้ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะคะ เหมือนที่เขาบอกว่า ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยใช่ไหมคะ พี่ๆลองคิดตามดูนะคะ ถ้าพี่ๆขยันในงานของพี่ๆมากถึงมากที่สุด แต่ได้เงินเดือนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วทำกี่ปีคะถึงจะรวยก็ มันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะที่เราจะรวยเนาะ เขาถึงบอกว่าให้เราขยันให้ถูกที่นะคะ เพื่อให้เราได้มีรายได้ที่มากขึ้น เพื่อให้เราได้ มีโอกาสในการใช้ชีวิตมากขึ้นต่างหากนะคะ ที่เป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตเนาะ แล้วก็ ความจนนะคะ มันไม่ได้สืบทอดกันมาเป็นสายเลือดใช่ไหมคะ พี่ๆเคยเห็นคนเก็บขยะและรวยเป็นมหาเศรษฐีไหมคะ พี่ๆเคยเห็น คนจนๆแล้วเขาอัปเกรดตัวเองให้ขึ้นมาเป็นคนรวยได้ไหมคะ ก็มีเยอะแยะถมไปใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเราเองยิ่ง มีโอกาสมากกว่าคนอื่น ยิ่งมี โอกาสที่จะสร้างงานสร้างเงินได้มากกว่าคนอื่น เราก็ควรที่จะ แอคทีฟตัวเอง แล้วก็ขยันให้มากขึ้น ทำให้มากขึ้น เรียนรู้ให้มากขึ้น เพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ อย่าไปกลัวกับความล้มเหลวค่ะ จะผิดกี่ครั้ง จะพลาดกี่ครั้งก็ลุกขึ้นมานะคะ อ่า ก็อยากจะมาให้กำลังใจทุกคนที่กำลังท้อแท้อยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ไม่ว่าเราจะจนมากขนาดไหน สุดท้ายถ้าเราขยันถูกที่นะคะ ยังไงเราก็สามารถพลิกชีวิตให้กลับขึ้นมาได้นะคะ อาจจะดีกว่าเดิม แล้วก็อาจจะรวยกว่าเดิมก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นอยากเป็นคนที่รวยขึ้น อยากเป็นคนที่สำเร็จนะคะ ต้องเรียนรู้ให้มากๆ ต้องศึกษาให้มากๆนะคะ ความรู้มีอยู่ทั่วไปอยู่บนโลกใบนี้เลยค่ะ ยิ่งยุคสมัยนี้นะคะ พี่ๆสามารถศึกษาหาความรู้ได้จากอินเทอร์เน็ตง่ายๆเลยค่ะ อยากสำเร็จรีบศึกษานะคะ ยิ่งโอกาสทองของยุคนี้นะคะ พี่ๆจะรู้ว่าวิธีและก็ช่องทางการหาเงินอ่ะ มันมีเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จงเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ยิ่งวิกฤตตอนนี้ใครตกงานว่างงานนะคะ เอาตัวเองเข้ามาศึกษาในธุรกิจออนไลน์ เอาตัวเองเข้ามาศึกษาในโลกออนไลน์ว่ามันมีอะไรบ้าง เราสามารถทำงานทำเงินได้จากโลกออนไลน์มีอะไรบ้าง มี วิธีการหาเงิน ด้านไหนได้บ้างนะคะ รีบศึกษานะคะ ถ้าเราศึกษาก่อน เรารู้ก่อน เราก็ได้เปรียบคนอื่นนะคะ เดี๋ยวเศรษฐกิจมันกลับมาพลิกตัวเราก็สามารถ สร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะใครอยากมีแนวคิดดีๆในการใช้ชีวิตพี่ๆก็ทักมาหาเจี๊ยบได้เลยหรือว่าจะทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆนะคะทาง indeem ค่ะมี mindset ดีๆแบบเนี้ยในการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะให้พี่ๆทุกวันเลยใครอยากจะร่วมมาเป็นสมาชิก indeem ก็ทักมาหาเจี๊ยบได้นะคะเรายินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเลยนะคะธุรกิจเครือข่าย ต้องเลือกธุรกิจนะคะว่าธุรกิจไหนถูกต้องตามกฎหมายธุรกิจไหน ผู้นำที่จะพาเราไปประสบผลสำเร็จนะคะเลือกให้ดีเลือกให้ถูกแล้วเราจะรู้ว่าความสำเร็จมันไม่ยากเลยนะคะวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ